เร็วๆ เตรียมตัว เตรียมตัว เช้าวันพุธนะคะ เช้าวันพุธ เด็กๆสี่ขาหมาแมว ก็กินกันที่เก่านะคะ ข้าวจี ข้าวสวย นี่ อันนี้ข้าวตัง อันนี้ข้าวตัง นี่ข้าวตัง ไปลูกไป ข้าวนึ่ง ข้าวเหนียว ไปเลยข้าวโพด ไป เตรียมตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่เดี๋ยวก่อนตักก่อนตักก่อน อ่ะไปลูกไปกันหนึ่งคนเดียวเร็วๆลูกเลยมา เดี๋ยวน้องอีกทิ้งบนน้องอ่ะ เออดูแล้วมาอะไรบ้างเขาจีไหนเขาจีอ่ะ อ่าไปอย่าดีกันลูกอย่าดีกันลูกโอ้ย ไป อ่ะข้าวเหนียวลูกนี่ เขากล้องหนูโบลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เขากล้องหนูนี่ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ปะตาง ปะตางนี่ลูก เนี่ยของเราอยู่เนี่ยเขานึ่งเนี่ยลูกเนี่ย อืม มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปะตางโบลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาเอาเนี่ย ต้ม
เอาดูนี่ดูนี่ดูนี่อันนี้ของป้าตังเอาป้าตังนี่ป้าตัง ดูเขาตากนอนกิน ใครไม่มาเนี่ยมีข้าวปุ้น แล้วก็ถุงทอง แล้วก็ข้าวปั้น ยังไม่มากิน ข้าวโพด ข้าวฟ่าง ข้าวตัง เชอรี่ ข้าวเหนียว ข้าวนึ่ง ข้าวจี่ ข้าวกล้อง ข้าวหอม ข้าวสวย ข้าวตาก ในครัวรกนิดนึงนะคะ ยังไม่ล้าง เช้านี้ยังไม่ได้ล้างจาน ข้าวสวยอิ่มแล้ว เปิด จะกินไหมเร็วๆมาเร็วๆเร็วๆเลย แม่ใหญ่อายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะคะ ปีนี้เจ็ดสิบแปด ไปแล้วป้าตังอิ่มแล้วป้าตังเดินตุ๊ตะตุ๊ตะไปแล้ว ถุงทองเร็ว ทองกระปุ้นเล็บปุ้นเร็ว มีการจ้องหน้านะข้าวจีกับข้าวตาก ตาก แมวบ้านนี้แต่ละตัวสีสวยทั้งนั้น สวยไม่สวยก็รัก ตัวผู้ตัวเมียก็รักหมด มาแล้วมาแล้ว มาแล้วสองขาแสบ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูเขาตากมันขู่นะตาก ตาก ข้าวตาก ข้าวเหนียวจะกินก็กินดีๆ เดินไปไหนอีกเราอ่ะหืม
เดี๋ยวยังไม่ตั้งหม้อไง
ดีๆดูดีๆตากทำไมงั้นน่ะ
ข้าวเย็นมีไหมเนี่ย โอ้ หม้อยังไม่เดือด มันเย็น
ตากเป็นอะไร หืม ไม้ไหม
มั่งจะไปก่อน
ไม่ได้ไปอาบน้ำก่อน ไปแล้ว ไปแล้ว เอา
มาก่อน
โอ้โห สงสัยจะอร่อยอาหารเม็ดเด็ก นี่นี่อาหารเม็ดเด็ก สงสัยจะอร่อย กินลูกกินให้อิ่มลูกกินให้อิ่ม ตัวกลมเลยข้าวฟ่างแมวส้ม อันนี้ข้าวโพดแมวสามสี กินให้อิ่มลูกกินให้อิ่ม ไม่สนใจใครเลย กล้องสั่นขออภัยด้วยนะคะ กล้องสั่น กล้องสั่น ขาตั้งไม่ดี เป็นได้แค่แขกรับเชิญ เพราะขาไม่เหมือนเขามีสองขา <laughs> ดูเขามองดูเขามองแหมยืนมองยืนมองนักเลงนะเราอะฮะนักเลงนะเราอะ นักเลงสองขา ฟางหนูไปไหนลูก ฟางครับ ฟางครับ อ๋อจะกินกับน้องจะกินกับน้องอือ อืมไปแล้วไปแล้วกดไก่ไปแล้วไอ้เปียก เก่งนะเราฟาง ก็ฟางนี่เลยเร็วๆก็ฟาง ก็ฟาง มานี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า ดูดูความซน